ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่น เป็นวันเช้าวันอังคาร เป็นอังคารนะ มาจากหยุดพักผ่อนนะ หยุดพักผ่อนจากวันหยุดชดเชยในวันจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็เดินเล่นมาเรื่อยๆ รู้สึกว่าบรรยากาศในสวนลุมพินีเนี่ยยังไม่ร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยแดดยังไม่ค่อยแรงนะ ก็มีคนเนี่ยปั่น ปั่นเป็ดปั่นอะไรเต็มเลย ในสวนนะ ฮัลโหล อันนี้เจอเด็กน้อยฝรั่งนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เราจะใช้ภาษาฝรั่ง ภาษาเขมรนะ ไม่ใช่ ภาษาต่างชาตินะครับ ฮัลโหล นี่คือคำทักทายตอนเช้านะครับ อย่างน้อยเราก็ทักทายฝรั่งได้หนึ่งคนแล้ว Hello Hello
โล
Oh how are you
แปลว่าอะไรครับ <laughs> งงเลยครับ
<laughs> อันนี้ ชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งครับ เขาสะพายกระเป๋ามา
ประเทศลาวครับ
ประเทศไหนครับ
ประเทศลาวครับ
Where are you come from ประเทศ ประเทศไหน คุณมาจากประเทศไหนลาว
ลาวลาว
โอ้ ลาวนะ ตอนนี้
ขแมรวะขแมรก่อน
ดูจากสำเนียงแล้วน่าจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะ แถวนี้
พม่า
ประมาณ <laughs> อ่า ตอนนี้เราข้ามสะพานมาได้แล้วนะครับ Hello Hello Where you come from
เอ่อ
คุณมาจากประเทศไหนเหรอ
ไอเอ่อ
ขแมร
เดินลัดทุ่งมาจาก
<laughs>
เอ่อเอ่อ
ตอนนี้เราเจอเพื่อนร่วมทางอีกคนหนึ่งแล้วครับ
ถามเขาหน่อยครับ you can speak Khmer
You
เออ no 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 อ่า
No you
ตนาบอง
<laughs>
ตูแซตูแซ
อันนี้น่าจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านอีกท่านหนึ่งนะครับ
ประเทศ
ว่าตอนนี้ เราก็เดินเกือบจะออกมาจากสวนลุมได้แล้วนะครับ ก็บรรยากาศรอบข้างนะ ก็มีคนออกกำลังกาย อ๋อ อ๋อ โอ้ ตอนนี้เขากำลังสอนกันนะครับ อืม เราก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวเราเดินทางต่อไปนะครับ
การแน่ก็ก็ทั่วๆไปไง แต่เขาไม่ทำเป็นถุงไง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆครับ ในสวนลุม ก็มีนักท่องเที่ยวบางคนก็ เดินมาพักผ่อนนะครับ บางคนก็ปั่นจักรยานนะครับ หืม
เราเจอจระเข้ทำจริง
ไหนไหนไหนจระเข้นะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอกก็ได้ โอ้โห น่ากลัวมากเลยครับ โอ้ โอ้
หมอน
เราจะตามติดชีวิตจระเข้ เฮ้ย มีมีเต่าออกมาด้วยนะ นี่นี่นี่เต่าน้อยนะ
แบกิวนะ
โอ้ แม่สาวน้อย ตอนนี้มันกำลังออกหากิน
กระโดดได้ผมพร้อมที่จะโจมตีคุณด้วยนะตอนนี้นะ
นะ อย่าไปเข้าใกล้มันในระยะสองเมตรนะครับ อันนี้เรา
ตะกี้นี่เมตรหนึ่งนะเมื่อกี้นี่คุณอยู่กับมันประมาณเมตรหนึ่งนะ
อันตรายนะ โอ้ นี่คือสัตว์เลื้อยคลานนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูปอยู่ นี่ เขาก็ตื่นเต้นในการเห็นสัตว์ประหลาดนะ เพราะว่าแถวบ้านเขาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แถวบ้านเรานี่เยอะนะ เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า animal โอ้ นี่ครับ เขาใช้ iPhone เหมือนเราเลย เออไม่ใช่ ไทย สัตว์ประหลาดไปแล้วครับ น่ากลัวครับ เราไม่ตามเขาดีกว่า เราจะไปที่อื่นแล้วกัน อันนี้ตัวอะไร เต่านะ
เต่างอย
เต่าน้อย
เต่างอย
เต่างอย อันนี้คือเต่าครับ ผู้ติดตามของไอ้ตัวเมื่อกี้แล้วมันก็ทิ้งกันละ ทิ้งกันได้ลงคอครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน
เต่านะ
ไปเลย โอเค